สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาไปเล่น beyblade อันดับแรกเลยเราต้องมีสนามประลอง beyblade ก่อนนะครับผมก็จะมารีวิวสนาม beyblade นะครับ นี่นะครับ นี่คือสนามประลอง beyblade ของเรา ราคาก็น่าจะประมาณสองร้อยเท่าไหร่ในราคาสองร้อยเก้าสิบแปดบาทจากแอปส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราไปรีวิวกัน ด้านในกล่องก็มีบัตรอันนี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้เราไว้ที่หลังวางไว้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวอะไรนี่แหละ เพื่อที่จะทำให้ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบง่ายๆของ beyblade นะมันจะเพิ่มความแรงขึ้นนะ มันก็จะมีการแพ้สองแบบก็คือ สมมติว่าชนกันเนี่ยตรงนี้นะ แล้วมันแบบหยุดหมุนอยู่ตรงนี้ ก็คือก็คือแพ้ แต่ว่าถ้าเกิดมันชนกันแรงๆแล้ว มันออกสนามก็คือแพ้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกัน three two one go shoot ถ้าเกิดแตกอย่างนี้ก็แปลว่าแพ้นะครับ three two one go shoot นี่นะครับ สีเขียวตรงนี้แพ้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย วู้